คุกปะคุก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 
คุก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 
คุกคุกคุก
พี่ ว่าไงพี่
Microphone muted.
เอ้ยขอบคุณครับพี่ดีดี้กิฟต์ซับให้คุณ WD ด้วย ขอบคุณมากครับ
เอาจริงละ
Microphone activated.
เรารวมกัน15 คิว
โอ้โห
ได้อะไรได้อะไรขอดูราคาขอดูราคา โอเค
จะพยายามครับพี่ชาย
มึงห้ามตายนะ
กูห้ามตาย
โอเค
กูต้องรักษาชีวิตสุดชีวิตเลยก็บอกเลย
สี่คนรวมกัน15 คิวเหรอ
วอลให้ เมื่อกี้กูไม่ได้วอร์ม
แล้วกัน
ฮะ
ตอนนี้กูจะยิงไม่โดนเหมือนเดิม
กูนี้กูเริ่มหมดแรงแล้วตอนเนี้ย กูลาแล้วเนี่ย เอ้ยขอบคุณครับ
ให้พี่กินอีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมต้องไปเติมตังค์
ล้าง่ายเกินไอ้เหี้ย Duckmanz ล้าง่ายเกิน
ขอบคุณพี่วันนี้ด้วยนะครับอีกหนึ่งวันปิดด้วย
ล้า
พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
Duckmanz บอกล้าแล้วไม่ไหว
Microphone activated.
เอ้ย เอ้ยเป็นอะไร บ้าไปแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
แบตหมดป่ะตัวเนี้ย
เออไม่ไหวแล้วตัวเนี้ยไอ้เฮียแบตเริ่มหมดแล้ว
เอาว่ะกู quest เดียวกับไอ้กีนเลย15 kill แชมป์
เอาไอ้เฮียกลางวงอีกแล้ว
เฮ้ยบีไปดูฟังโกดังกันดี
15 kill แชมป์15 kill แชมป์ quest เดียวกับไอ้กีน
ถ้าเป็นเราเน้นคิวอ่ะจริงๆเราเล่นหลุม shelter เฟี้ยวอยู่นะปะเพราะว่าถ้าเล่นหลุม shelter น่าจะมีคน move ผ่านเยอะปะ
ไม่เอาให้กู quest เดิมเลยของกูอะตอนนี้
ไม่ก็คือเรารอเดี๋ยวเรา
ว่าไงพี่
พี่ไปเลยผมฟัง
เดี๋ยวเราไล่คิววง2วง3เนี่ยพี่กิน ไล่คิวตอนเราจะไปไล่คิวตอนวง2วง3ตอนที่เราเดินไถเราจะแจมทุกตัวในรอบตัวเราเว้ยแต่ช่วงต้นผมว่า save ชีวิตไว้ก่อนเดี๋ยว
โอเค
มันถึงจะได้คิวเยอะ เพราะตอนแรกเดี๋ยวเราเสียไง
อะไรครับนี่
เฮ้ยบนหัวพี่ยิงยับเลยอะ mark หนึ่งอะ
อะไรครับนี่
เพราะหลักๆตอนนี้เราต้อง save ชีวิตพี่ด้วยไง
อะไรครับนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่กูห้ามตายด้วยเนี่ย
อะไรครับนี่
เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
อ้าว M4 เข้ามือแล้วไอสัตว์กูบอกเลยหายนะมาเยือนไอ้เหี้ย
ไหนนะมันเหรอ
นะมันดิสัตว์
อ๋อ
เจอกูมินิเวล99ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
ยัง
เอาดิ
เฮ้ยของเขา
เอาดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่นี่ก็เคิม แม่ไม่ต้องหวังไม่มีกูไม่หวังไม่ต้องหวัง ไม่ต้องหวัง
ก็นึกว่าจะเอาดิคนหนึ่ง
ไม่มี auto อีกแล้วอะ
พี่ขาดแค่หน้าปืนอันนี้
ไม่มี auto ได้ยังไงวะ
โอ้โห พี่ขาดหน้าปืนชิดแพดแล้วตอนนี้
ไอชีแพดพี่มี
ครับ
ครับ
แล้วก็สโคปไก่ด้วยนะ
ครับ
ได้คูณ4มาแล้ว
ครับ
กบ กบ
ครับ
กบ
ไม่ได้อาเหลือตรงนี้
กบ
ชอบเลยอะฮะน้อง
กบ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 
ครับ
น้องเล็กพัดครับเดี๋ยวน้องเล็กมาเล่น
เอ้ยขอบคุณรัตพงศ์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วข้ามาทิ้งตุ๊กด้วยขอบคุณมากในการทักทาย
แต่จะเล่นตรงไหนบ้างแจ้งเลย
เล่นอย่างงี้พี่เล่นอย่างงี้
กูไปเล่นบ้านนี้ไปฟาร์มบ้านนี้ก่อน
เอาเข้าบ้านนี้ให้
และเอ้ยเดี๋ยวเล่นอย่างงี้เลยเล่นอย่างงี้เลยเดี๋ยวผมอยู่นี่ให้
จะไปวอร์มเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมอยู่นี่ให้ แล้วคราวนี้พอตรงไหนโดนชนก็คือสู้นะเว้ยแล้วก็ยื้อรอให้เพื่อนมาชนอ่ะเอ้ยเออ แล้วตบแม่งเรียงตัว
คุณหกใครเอาบ้างคุณหก
ให้เจอแบบ
กว้าวกว้าวกว้าว
ทุกคน
คุณหกคุณหกอะ
กว้าวกว้าวกว้าว
เอาให้ไปก่อน
เสียงกุญแจดังโป้งลาง
เฮ้ยอยากได้นี่ว่ะ
ดังโป้งลางวะ
ปากปืนอะต้องการแบบเหี้ยๆเลยอะ
เออผมต้องการหน้าปืนแหละ
ได้หน้าปืนนี่คือแบบ
ไม่มีคนใช่ป่ะมาร์ค3ตอนนี้
ไม่รู้
อ้าว
ไอเป็ดมันแค่จะให้ไปเล่นแต่ไม่รู้
ไม่อะตอนโดดอะตอนโดดอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันโซนนั้นเราไม่ได้ดู
กูเห็นว่ามันไม่มีไง
เหมือนเดินกันทั้งพีได้นะครับพี่ปูนแชมป์ใช่ไหม
เมื่อวานให้ไม่ happy วันมาเกิด
ยาพระเดชน้อยมากมากเลยอะครับน้อง
เอาอย่างนี้ happy นะมีเพื่อนๆอยู่ไง
พอได้เจอก็เหมือนประชดกูไอ้
ยังไม่มีจริงๆว่ะ
SLR ที่นี่มี แท่งด้วย FLR 2กระบอก First Aid ก็เหลือ
เอออยากได้ SLR ด้วยวะเออรวมมึงก่อนก็ได้บอย
First Aid เหลือ4มี cheek pad ด้วย
เออโอเค
ไปใช่แบบเมา เอ้ยขอบคุณคุณรัตพงศ์ด้วยนะครับ500 บิตด้วยนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ยอนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เจอก็เหมือนประชดประเทศ
ไม่ได้สวัสดีใครทั้ง sorry ด้วยนะงง
เลย
เอามึนไปแล้วตอนเนี้ย แชมป์บวก5 kill เหรอของพี่ปูนเหรอได้ครับพี่แชมป์บวก5 kill อ่ะ
ได้เลยพี่ปูน พี่ปูนให้คนน้อย
ทั้งทีมหรือว่า ให้แค่ผมไง
เฮ้ย
<laughs> เรียกว่ากินคนเดียวอะครับน้อง
แต่ได้ quest กินคนเดียวบ้างครับน้อง
<laughs>
กูดิอะ quest กินคนเดียวไอ้กินแล้วนี่หว่า
โอเคครับสวัสดีครับตั้งกิ่งสวัสดีครับ
แต่กูเลี้ยงข้าวพวกมึงไง ภัตตาคารอะเอาปะ
เอาเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพี่
ภัตตาคาร14 living อะ
เอาเดี๋ยว อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ปากซอยข้าวร้านโรงแรมอ่ะ
อ๋อ
เออ
พี่กิน มาผมก่อน แวะฝากคูณ6ให้หน่อยดิให้ใครก็ได้
3
คุณหกใครจะเอาเนี่ย
ให้เขาไปเป่าให้ชุบกันเองอะ
กูอ๋อให้เป็ดก่อนเป็ดยังไม่มี สารมันไม่มีมันยิงไม่ได้เป็ดอะ
อะไรอ่ะ
คุณ6ไง
อ๋อจัดมาพี่
ฝั่งละ2ใช่ไหม
ไม่เล่นอย่างงี้เล่นอย่างงี้บี
งั้นเดี๋ยวบีเล่นเมเปิลแล้วกัน safe ดี
เล่นไปถึงเมเปิลก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเล่นระวังนะเว้ย
ไอบีเล่นเมเปิลตรงห้องน้ำก็สวยนะบี
เมเปิล
แบบว่ามึงนอนหนีทันอยู่แล้วอ่ะนี่มาสี่
เมเปิลตรงห้องน้ำไหนพี่
มึง
พี่เห็นปะมึงหนีทันนะตรงนั้นอ่ะ
เล่นเมเปิลมึงเล่นเมเปิลมึงตายง่ายกว่านะไหม
ไม่เอา ผมเล่นแค่นี้ นี่กูเล่นแค่นี้ไงเป็ด
ก็นั่นแหละมันตายง่ายกว่า
ง่ายยังไงวะ
เพราะว่าตอนที่มันมึงโดนยิงมึงอาจจะโดนแบบจากที่อื่นยิงเข้ามาด้วยไง
ไม่มีทางเพราะกูต้องเห็นแล้วกูจะหนี
ไอ้บอลคุณหก
โอเคโอเคเฮ้ยพี่มี compensator snipe นะ
เอา
ไอ้บอลคุณหกเอาไปใช้ดิ
ข้ามมาฝั่งผมมาพี่บอยข้ามมาฝั่งผม
คุณหกนี่ใครเอาเนี่ยสรุป
ไอเป็ดเอา
อ๋อ
เดี๋ยวกูไปให้เพราะว่าเดี๋ยวกูข้ามไป
โอเคงั้นแค่กูเล่นนี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วกูต้องไปเล่นไหนเนี่ยไอสัตว์
ชด
ไม่ก็เหมือนเล่นด้วยกันก็ได้ไป
คุณหกอยู่ไหนเพื่อน
คุณหกอยู่ชั้นหนึ่ง เข้ามาตรงบันได
เนี่ยจริงจริงๆอ่ะพี่อยากให้เล่นแบบนี้ไว้ก็คือมีคนหนึ่งอ่ะอยู่ตรงเห็ด
กินหลบกินกูจะเอารถมึงไปกิน
โอเค
รถคันนี้กูจอดไปให้แล้ว
ไปไหนพี่
พี่เต๋าสวัสดีครับ
มีคนอยู่ตรงเห็ดและมีคนอยู่เมเปิลอะไรเงี้ยมันจะช่วยกันได้แบบสองสองแบบ easy อ่ะ
เห็ดมันไม่มีคนอะ
กูไปเล่นให้ไอบีเอง
เออแล้วพอตรงไหนโดนชนก็คือโฮแล้วก็สู้อ่ะเฮ้ยหน้าพี่มีคนด้วยเอาก่อนเลยไม่ไรเฮียเนี่ย
เอาปากปืนให้กูก่อน
เฮ้ยไม่ผมอยู่บ้านผมออกมารถเฉย
มาคุณหกใช่ไหม
เฮ้ยมีคนรักกูโอ้โหแม่
<laughs> ไปก่อนหนึ่ง
โอ้ย
และตัวสำคัญด้วยที่ไป
โอ้ไม่น่าเลย
<laughs> ไปก่อนหนึ่ง
แล้วคือต่อไปจะถามตัวไง
<laughs> พ่อในปีไหนพี่ไม่ยอมไปเว้ย
เฮ้ยจ่อยยังเอ็ด
ข้างหน้ามี buggy เปลี่ยนนะเว้ย
อะไรเป็นลมมา
นะครับ
เอากูต่อวะ
อะไรนะ
เอากูต่อ
เออมันก็ถอยมากูดิ
โอเคมาดีแล้ว
อ่า
สองคัน
พี่บอยไปช่วยไหม เจ็บเจ็บคนขับรถเจ็บมากน็อกหนึ่ง
สวยพี่ได้พี่ ไหวนะพี่พี่บอกก่อน ไอ้นี้เขาจะไหว
ไอ้ฮิม
ไอ้ห่า
และยังจะมาซ้ำอ่ะคุณธนวัฒน์ นี่ก็มึงก็ตายไงเฮีย
ตายพี่บอยอยู่
มันชนพี่บอยด้วย
ของตัวพี่
อยู่ไหน
ชั้นหนึ่ง
โอเคโอเคเคมาให้ได้นะเว้ย
เดี๋ยวรถจะระเบิด ปล่อยเป็ด เป็ดต้องไปช่วยเป็ดที่จะตาย
ไอ้เหี้ยไอ้คมอย่างไรตัวสองเนี่ยไอ้ตา
ธรรมดาครับน้อง ไม่อยากจะโชว์อะไรอ่ะน้อง
อ๋อคมเมื่อกี้คือไอบีชมมึงเหรอ
เออ <laughs> ประเด็นคือไอ้เหี้ยนี่ซ้ำไม่งั้นไม่น็อกไอ้เหี้ยเหลือเชื่อ
คือการขับรถจูของกู
อ๋อที่บีห่วงซ้ำเหรอ
เออใช่ผมยิงแล้วตรงนี้มันซ้ำเขาก็เคไม้สวนมันเลย ไม่งั้นมันไม่ตายนะ
ก็ไม่ตายนี่
ไอ้สัส อย่าเหลือเชื่อว่ะ ประเด็นคือยังแม่ตัวสำคัญกูบินไปก่อนเลย
อยู่ในหัวมันอยู่ในการคำนวณไว้หมดแล้วน้อง
มันมีชิดแพดมั้งวะ
มีเยอะแยะเป็ดเจ้าอะไรอ่ะ
อยากได้ชิดแพดเฮ้ยโหนี่คูณ8ไอ้สัสเก็บก่อนเลยเฮ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านยิงกูหันหลังให้ดิครับไอ้เหี้ย บักกี้หันหลังไอ้ยิงย่างไอ้น้องจำไว้ shelter บี shelter โซนนี้โซน mark หนึ่งพี ชนเลยชนเลยไม่มีคน พี่บอยชิดเพจอยู่ไหนพี่
อยู่ในศพ
ศพไหนศพล่างศพบน
ใต้ศพล่างศพบนมีด้วยเหรอ
อ้าวไม่รู้พูดไปงั้นแหละ ไปพี่บอยมา ไปเรื่องกับบีเดี๋ยว
ไอ้คุณแปดเหรอเปล่าวะเจออยู่แค่ศพเดียวเองอุ๊ย
<laughs> บ้านมันข้ามเมียนะพี่บอยตอนขับระวังด้วย เฮ้ยยิงให้โดนหน่อยวะไอ้เหี้ยขอเข้าที่หัวอุ้ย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  ไอ้เหี้ยจะล่วง ภาพจะวืบ
วูบวูบป่ะ
<laughs> ให้แก้ไงให้แก้ไง
ขับตะแคงอย่างนี้มันถึงยิงไม่ได้
สุดว่ะพี่
โดนแต่หลังคา
เอาล่ะ เอาไปก่อนหนึ่งน็อก
ทำอะไรไอบี
ถ้าพี่เล่นเหตุให้ช่วยทันปะวะ ไม่ทันมั้งกูว่าระยะไกลไปวะ
ช่วยมึงยาก
เออมันไกลมากเลย อยู่นี่แหละ เฮ้ยไม่มีตัวสีดังยา <laughs>
อยู่ในบ้านของกูมีอยู่แล้ว ไม่แล้วก็ คำถามเดียวเลยที่กูอยากถามไอ้ Thanawat อยู่ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงรถ3 คันที่มาจอดได้ไงวะ
ก็ผมถึงบอกไงว่าไอบีต้องไปนี้ตั้งแต่ต้น
ไม่รู้ก็ไม่ได้ยินอ่ะ
ไอ้เหี้ยรู้ป่ะ ขึ้นไปอ่ะรถ3 คันหน้า
เรื่องหรือเปล่า
บางหนึ่งมีคนนะบางหนึ่งมีคนนะ
แต่แม่งเอาจัดเลยนะพอมันได้มึงมาไล่เคมายหมดเลย
ใช่ไอ้เหี้ยมันเขาเรียกทรงมันฆ่าเลยอะเนี่ย
แม่งมาเพื่อฆ่าจริงนะ
แล้วคือกูแบบ
บ้านเก่าพี่อะมีคนเข้าไปแล้วเป็ดไอ้บ้านเก่า
โอ้โคตรเศร้าเลย
อืม
อ้าวแกมทำไมวันนี้มาช้าจัง โตเกิดที่อะไรขึ้นมา
บอกไปว่าเดี๋ยวคนอื่นแชมป์ให้
เฮ้ยมานุชิตขอบคุณมากเลยครับน้องชาย
ผมแบกภารกิจพี่กินแทนได้ไหมบอกเขา
ถ้ามึงตายก็แบบทดเพิ่มไปครึ่งหนึ่งไป12 คิว
ชาร์จ
มันชน
เจ้าแจม
ตี mark หนึ่งใช่ไหม
ใช่
แจมเฉยๆนะอย่าแทงนะเว้ย
แทงเข้าไปเลย
อย่าแทงเว้ย
ไปจับเครื่อง
ดับเครื่อง
บีบนหัวมีบนหัวมี บนหัวเห็ดอ่ะ
มันก็ไม่ได้เห็นได้ปะ
ไม่มันอยู่บนหัวเห็ดแถวนี้แน่ใช่ไหมไม่ได้ยินปะ เฮ้ยมีเห็ดมี เจ็บมาก นัดเดียว เห็ดนัดเดียวเห็ดนัดเดียว
ชั้นหนึ่ง
เนี่ยไปแล้ว
เลยบีเจ็บมากนะ
กูเลย เฮ้ย
อยู่ข้างในแหละบีมัน
อยู่ข้างในอยู่ข้างในยังไม่ออก บีระวังซ้าย
รอบีปั๊มยาก่อนได้เลยรอบี
เดี๋ยวให้ MK อ่ะ
เจ็บมากเลย
เฮ้ย เฮียกูเอายากเหมือนกันว่ะนึง
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยล็อกสองว่ะ safe นะแต่ safe นะ
พี่เบลพี่ต้องไปช่วย น้องอยู่ชั้นไหน
น้องอยู่ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เป็ดแต่มึงต้องดูไม่ให้มันบาสมากมันออกมา
เป็ดแค่เอา MK เว้ยบ้านมันถ่วงกันเองอยู่นี่
ไม่ชัวร์100%นะเด MK หัวกูเม็ดเดียวกูก็แตกเลยนะ
ไม่มาอย่างเงี้ยมันไม่มา
บ้านเจ็บบ้านเจ็บ
พี่บอยพี่บอย
พี่เดฟ
เอ้าทำไมได้อาทิตย์อ่ะ
กูก็ได้ assist
ไม่กูต้องได้คิวไม่ใช่เหรอ
ไม่ตัวคนตายไงบีตัวที่มึงเคาะตัวแรกอะที่มึงยิงอะปืนกลอะ
ไม่แล้วตัวในเห็ดอ่ะ
สงสัยมันมาเนตเปล่า
ตอนนี้เห็นมันฆ่าไปแล้วเมื่อกี้กูล้านไม่ได้
โดนลัดโดนลัด
จัดไปต่อ
กลับได้ป่ะน่ะ
กลับได้
ขอเก็บของก่อนพี่บอยมันเป็นบอกสามอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ปรังรอพรุ่งนี้รีวิวครับน้องชาย เราที่อ่าน รอไม่ยอดแล้วเนี่ย
3-9เลย
มันเจ็บตัวนึงเดี๋ยวค้ำให้ หัวแตกตัวนึง
วงฟ้าเริ่มมาแล้ว
เอาละพี่
มันต้องออกนะเว้ยเป็ดเอาไง
เอาแชมป์ไม่ใช่หรอเอาถ้าจะเอาแชมป์ถอยดีกว่า
ย้ายถอยได้ปะ หมายถึงว่าเราดักฆ่ามันได้มันไม่มีรถนะเป็ด
แต่อยากให้มาดักแถวนี้อยากให้มาดักแถวนี้มากกว่า
เอ้ยน้ำมึงค้ำ
เออเดี๋ยวคำให้
มันน่าจะมีรถอยู่ชั้นหนึ่งประมาณคันหนึ่งนะที่เห็นรถจี๊ปจอด
ลงไป shelter นะเป็ด
เออ
เออใช่มีรัสเซียอยู่นะจอด
เคมันมีรถมันมีรถ
หรอเหรอ
รอมันออกก่อนรอมันออกก่อน
กำลังจะออกกำลังจะออก
เดี๋ยวดูให้เออบีไปดูซ้ายพี่บอยดูขวากับผมก็ได้ เดี๋ยวผมดูข้างบนให้เผื่อเอ็มเควิ่งมา
อ๋อ MK มีข้างบนตัวหนึ่งเหรอ
ใช่
ก็คือ MK ที่เสือเหมือนกัน
เฮ้ยมันระเบิดใส่ป้อมเพจเรา ออกแล้วกำลังออก
ออกแล้วสองคันสัตว์
เออ
ออกขวาพี่
บีไปดิ
นอกวง
ออกขวาไปเมเปิ้ลมาไปเมเปิ้ลเป็ด
อย่างนี้ลงไปดักเล่นนี้ได้นะแต่ตรงเนี้ย
เห็นละ
mark สี่พี่อะ
ใช่
ตรงโซนเนี้ย
โอเค โอเคกูว่าไป mark กูมันไป mark กูแน่
เออ เออเออ
มันไปถึง mark กูเลยกูว่า
เออเดี๋ยวกูกักทางนี้ให้
มันกำลังขับไปเรื่อยมันกำลังขับพี่ไปช่วยดีเลยนะ
ครับ
กูปิดไมค์ดีเอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยเออตั้งนานแล้ว
เออเหี้ยเอ้ย
แต่ที่มารอเลยได้บีเดี๋ยวมันก็มา
ผมว่า
มาตามกราฟไปบีเลยมันขับดีได้บี mark สี่พี่แล้ว เฮ้ย
เจอละเอ็มเค
เหินตัวนึงก็ดีนะเช็คเหินก่อนอะ ระวังเลย ขับแล้วได้บีเลย
เฮ้ยมาขับไปข้างหลังขับโกดังไปพี่บอยขับตลาดไปหาเป็ด
เอ้า
เออเดี๋ยว
ถนนเป็ด
ถนนผมใช่
เป็ดได้
น้องหนึ่ง
ไหนวะ
ตัวนะ
มา แล้วสามตัว
ตัวนะ
มาสี่มาสี่สี่ตัวเอ้ยสามตัว มาสี่นะเป็ด
ผมไปซ้ำของพี่บอยก่อนซ้ำยังอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
ผ่านไปตัวนึงผ่านไปตัวนึง
เฮ้ยคุณตี้นะบีขวามอไซค์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่บอยมีคนจากแมนชั่นยิงว่ะ
ไม่นะ
หลุดไปละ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 
แต่พี่บอยยิงน้องไปซ้ำยัง
ไม่กูทำแล้วกูทำแล้วกูทำแล้ว
อ๋อโอเค
มีคนอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะเว้ยตัวหนึ่งไม่รู้ว่าใคร
เอาไงเป็ด
เล่นได้เนี่ยเราเล่นจากข้างหน้าเนี่ยได้เนี่ยอย่างเงี้ยได้เนี่ยหรือไปอย่างงี้ก็ได้เนี่ย
เล่นให้ก่อนนะ
เออ
ไปชิดให้ก่อน
เออ
ก่อนดีกว่า
เล่นได้หมดเลย
นะผมว่า
กูหาเกาะก่อนเพื่อน
ไม่น่าจะเล่นกันแบบนี้
เกาะกูแตก
เราวัดจากกฎเก่าไม่ได้ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้เพราะว่าวิธีการเล่นกฎใหม่ คนสไตล์การเล่นคนก็จะเปลี่ยนไปด้วย
เจอเกาะวะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งครับพี่
แต่เราต้องมีรถเหลือนะเว้ย
น้อยกว่านี้ก็ได้นะ
มี buggy กับรถพี่บอยแน่ๆนะเนี่ย
รถกูไม่เหลือมันยิงยางกูไปละ
แมนชั่นยิงกดพี่ไม่พักเลย
โอเคแต่ผมขอเช็คข้างบนหัวก่อน
ปีกระสุนนอกเหลืออะไรอ่ะ
ใครผมเหรอผมเล่นลูกเขียวพี่
เฮ้ยบีบีบีเดินเดินเดินบีเดินเดิน
เป็ดจะเดินเล่นใช่ไหม
เดินแจมด้วยกันตรงเนี้ยเนี่ยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
หน้าเขาสามตัวจอดได้เนี่ยถ้าจะแจมก็คือจอดตรง mark สี่
กินมากูหน่อยกินบอกกูหน่อยบอกตำแหน่งกูหน่อยเพื่อน
นี่จอดตรงสามนี้เรา
เจอละกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อย่าเพิ่งยิงน็อกนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
โอเคโอ้พี่ยิงน้องได้สองเลยว่ะเป็ด
อย่าเพิ่ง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 วิ่งชิดวิ่งชิดวิ่งชิดบีวิ่งชิดก่อนให้มันน็อกกันไปเองก่อนเราจะเอาแชมป์ไม่ได้เอาคิว
สองตัวนะ
มันอยู่มิดมันอยู่เนี้ยแบบคือด้านล่างเลยอะ
มาพี่บอยยิงได้แล้วพี่ถ้าพี่ยิงน็อกได้ยิงเลยตอนเนี้ยเพราะผมชิดละ
มาขึ้นมาข้างบน
มีนะกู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 
กูต้องออกซ้ายมึงเป็ด
ไอ้เหี้ยเออมานอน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 
เห็นแล้ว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 เอาให้เอาให้
นอนอยู่ทางขวา
เอาให้เอาให้เอาให้ พี่บอยนัดเดียว
เหี้ยยิงไม่โดนเลยว่ะคูณ8กูยิงไม่โดนเลยว่ะ
มีตัวขึ้น
ไอ้ปืนเคาะกูไม่ได้ว่ะกูต้องเลิกเล่นปืนกลละ
เอา ไอ้
เฮ้ยกู
ไข่เขาลาดพร้อมลาดเลยวะ
เหลือเสื้อน้ำเงินที่คนเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินกับเสื้อแดง ตัวผู้หญิงอะ ต่ำสองสาม
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้มานี้มานี้มานี้บนหัวตรงนี้
ให้ไปช่วยได้บ้างให้ไปช่วยเปล่า
บิ๊ก มาดิพี่มาดิ
ต้องมา
ใครก็พร้อมซ้ำให้กูเลยว่าไอ้เหี้ย
เจอกันเย็ดแม่ปืนเคาะวันนี้
บีแล้วก่อนบีแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
เน็ตแล้ว
แล้วก่อนแล้วก่อน
เน็ตทำงานเรื่อยๆแล้วกัน
สมองก่อนสมองก่อน มามามาบีมา
แต่สามลูก
บีมาบีมา
บ้านกดบ้านกด
สอง
บ้านเจ็บ
ไม่บีมาบีมา
บ้านเจ็บแล้วนะบ้านเจ็บแล้ว เอาได้
แต่ตามลายเป็ด
วิ่งขวานะวิ่งขวานะ ชิดกูตัวนึง
หน้ากูนอนอยู่ กูต้องดูอะไรนะ
อีกคนนึงอยู่ไกลสุดอีกคนนึงอยู่ไกลสุดทาง
ก่อน
นี่บอยเดี๋ยวมาให้บอย
175 เน็ตมา เน็ตลอยมา
เจอละ
สี่พี่บอย บอยได้บอยได้
ไป
โอ้ย
กูเล่นคุ้มจริงว่ะ
เดี๋ยวแม่เล่นกันคุ้มเลยเฮียจังหวะนี้
ถอดเสื้อผ้าเล่น
เน็ตเดี๋ยวเราชนตรงนี้ได้เนี่ย
รอก่อนก็ได้วงหน้าก็ได้มั้ย
เออใช่ ไม่ชนวงนี้แหละเฮีย
บ้านยังมีนะบ้านขวาเป็ดถ้าบ้านขวามันแทงขึ้นมาข้างบนเราก็สวยปะ
ก็
บ้านโผล่เฮ้ยไอ้เชี่ยกูไม่รู้มันชิดหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเล่นให้ก็ได้นะ
กูต้องวิ่งไปดูให้กูต้องวิ่งไปดูให้
ระวังเผื่อมันชิดจริงๆแล้วพี่
หลุมไม่มีคนนะเป็ดที่พี่ดูตอนเนี้ย
ไปเอารถก่อนอะไรหลุมนี้อ่ะหลุมมักหนึ่งนะ
ไม่งั้นเราโดนแจมไปแล้วเว้ย
เช็คให้ชัวร์นะเราโดนยิงมานะตอนแรก
เฮ้ยก่
ไม่มีหมวกไหวเฮีย
อนอันนี้มียิงมาอยู่นะ
ใช่บอยมันยิงเป็ดมานะเช็คให้ชัวร์อีกทีนะ
งั้นแปะที่เดิมก่อนได้นะเป็ดตรงมาร์ค3อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าเราเล่นตรงนี้ไม่ได้นะตอนนี้เรายังเล่นได้อยู่
ไปวงหลัง
บ้านโดนชาร์จเป็ดบ้านโดนชาร์จ
สวยดิ แจมดิพี่แจมดิ
บ้านโดนชาร์จบ้านโดนชาร์จหาแจมไม่ได้มันชาร์จอีกฝั่งหนึ่งเป็ด
มีบ้านไหนที่มันไม่อยู่บ้างเฮ้ยเจอแล้ว มันจะโดดมันจะโดด
แสดงบ้านแดงบ้านแดง
โอ้ยิงไม่โดนเลยเชี่ย
ขอ option เพิ่มหน่อยวะ
แล้วก็ในบ้านไฮรูชั้นหนึ่ง
วันนี้เป็นเฮียอะไรวันนี้ยิงเป็นน้ำอากาศจังวะไอ้สัตว์
6อาจจะโดนเฮ็ดแม่ ปีกไม่โดนเลยที่กูยิงคูณ8ไม่โดนเลย
มาส้มหน้าชิดได้ปะวะให้ชิดไหม
ไม่มีนะไอ้บอย
ไม่ต้องคิดไม่คิด
เฮ้ยซ้ายมืออยู่นอกแม่
เจ็บเข้าไปบ้านของฉันแล้ว
บีล็อกให้กูล็อกให้กู
กูต้องเปลี่ยนตำแหน่งกูต้องเปลี่ยนตำแหน่งมึงเป็ด
เฮ้ยเนี่ยหลุมนี้นะหลุมนี้มาหลุมนี้มา
อุ้ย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 
ได้ยินเสียงแต่หาตัวไม่เจอได้ยินเสียงแต่หาตัวไม่เจอ
กูต้องปั๊มยากูต้องปั๊มยา
บ้านสองชั้นสีแดงมีตัวหนึ่งบี
กูไม่ได้เป็ดกูต้องกินยาอยู่
โอเคกูเล่นให้กูเล่นให้
แต่คนเดียวนะ
ได้ผมไหว เจอแล้วเจอแล้ว
เมื่อกี้หลุมตรงไหนไว้
เฮ้ยหลุมมันนอกวงอีกตรงที่ไหน
มาให้หน่อยดิ
ตรงหัวหลุมที่ตรงเนี้ยมีคนเข้าไปบอก
ไอ้ตัวที่ยิงมึงตอนแรกอ่ะพี่
ไม่รู้อยู่ด้านซ้ายหน่อย
สองชั้นแดงมีตัวนึง
ไปเพิ่งมาโมงอีกตีนึง เจอแล้วสองตัว
สองชั้นแดงตีหนึ่งเป็ดเฮ้ยตัวนึงกูจับ
กูได้หนึ่งคิวกูได้หนึ่งคิว
สองชั้นแดงกำลังเมกกัน
น็อก
ไปพี่ ผมช่วยโค้ชเป็ดเองพี่แดงอะไรพี่บอย
นอนอยู่หลังรถตัวหนึ่งพี่
ใครรู้ตัวหนึ่งเป็ด
เออ
หัวแตกใครรู้
ใครรู้เหมือนสองเลยนะ
ใครรู้หัวแตก
กูเล่นให้กูเล่นให้ตรงที่เนี่ย
แล้วก็บ้านแดงหน้ามึงตัวหนึ่งใครรู้ตัวหนึ่งที่เห็นตอนนี้
มาถวยมาทวงถวยพ่อมาทวงความถวยพ่อผู้เกียรติ ครับ ก็แฮปปี้เดย์นะครับไกลใช่ไหม
โซดซากเลยว่ะเฮีย
แฮปปี้ มาแล้วก็คริสเตียนความปรารถนาแล้วก็ได้วันเกิดขอพรจากพ่อและแม่
ตายตายตายสองชั้นแดงตายชนได้นะ
เหลืออีกตีหนึ่งปะ
เหลือใครรู้ละ
เป็ดมึงออกได้ปะวะ
ได้กูออกได้มึงแค่ล็อกไว้กูวิ่งออกได้เลย
เอออันนี้เหลือไหนเหลือไฮรูทถูกไหม
เหลือไฮรูทเหลือใช่เหลือไฮรูทสองชั้นแดงตายละ
เห็นแล้วไฮรูทอะ
บอยมึงได้คิว
เอาไฮรูทน้องหนึ่งวะ
พวกมึงต้องไปยึดตรงนี้ก่อนปะ
เออ
ไม่ถ้าต้องไปยึดเลยเดี๋ยวกูเล่นเองที่เหลือบ้านเนี้ย ว่ากูคนเดียวไหว
มันตีกันอยู่พี่
พี่
ได้อยู่บอย
ฟังนะมีตรงซอกไอ้ยิบกินมาให้กูหน่อยดิ
เออเราตอนนี้
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยแล้วมันกำลังตีในหลุมหลุมมีน้อยมากเพราะหลุมไม่กล้าสู้ หลุมมีสองเต็มที่เลย
ต้องรอก่อน
พี่บอย
ว่าไงครับ
พี่บอยโฟกัสในนี้ให้ผมหน่อย ผมรอตอบให้มันมีสองตัวพี่
ได้
อยู่บ้านไฮรูแต่ล่าสุดอะพี่บอย
แต่มันก็ออก
หลุมตีกันพี่น็อกมึงเล่นหลุมให้กูนะกูไปช่วยไปก่อน
ครับพี่ครับพี่ ครับเดี๋ยวเล่นให้หมดแล้วพี่หมดแล้วมีเคลียร์ไปแล้ว
เฮ้ยคนเดียวมันเก็บสองเลยเหรอ
ใช่พี่
จริงว่ะเป็ดที่อาจจะดูให้ไม่ได้ว่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ไปพี่ถ้าไม่ได้ก็ไปลงกับบีพี่เดี๋ยวผมเล่นเองผมไหวตรงเนี้ย
เห็นละเห็นละเห็นละมุมพี่เห็นละ
มีแต่คนข้างรักนะ มาช่วยโทษ
มีรถป่ะน่ะพี่ชัวร์ป่ะน่ะพี่มีรถอะ
ไง
รถพี่อยู่ข้างล่าง
คือทวงกับอวยมันผสมกันเนี่ยก็เลยกลายเป็นทวย
พี่แจ้งให้เป็ด
มันยิงไปไหนอะมันยิงไปอ๋อมันยิงเจาะยาง
คุณอ๋อโอเค
ผมยิงเจาะยางรถเราอยู่
กูเดินได้
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่สอง
ครับพี่ปังปังมาแล้วพี่ปังปัง
ต้องไปดูซ้ายสุดว่ะเฮียมาแล้วป่ะเนี่ยซ้ายสุดเนี่ย
ไม่ใช่พี่โจ
เฮ้ยเงียบก่อน ชิดพี่ตัวหนึ่ง น่าจะชิดห้องน้ำนะเดา
ห้องน้ำพี่เห็นละ
ห้องน้ำแล้วก็บ้านข้าง
พี่ดูให้เป็ด
บ้านไฮรูท เจ็บมากเป็ด
ออกนอกบ้านไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำมีตัวหนึ่ง
มาสองเจ็บมาก
แล้ว
วิ่งใส่ต้นไม้
นี่ ถังต้นไม้ตาย
ตายโอเค
สวยพี่
เหลือหลุมเป็ด
ผมเข้าวงได้ผมเข้าวงได้
10 คน ต่อ 3เหมือนจะเป็นเหลือหลุมกับเหลือตรงเนี้ยพี่บอย
ไหน
หลุมกับกราฟส้มแน่เลยอ่ะ
โอเคนั่นก็สบายแล้ว
ผมว่าใช่ว่ะเพราะมันไม่ฆ่ากันอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
อยู่บนเนินเป็ด
บนเนินหลุมมันเหมือนจะตีกันหลุมนะเหมือนคุณตี้กันเลยนะ
ใช่ไหมเหมือนคุณตี้กัน
ไม่ใช่เหมือนแต่คุณตี้แน่นอนถ้าการเล่นอย่างเงี้ย
หลุมมิดแต่ไม่ชัวร์นะตอนเนี้ย เนี่ยหลุมมิดอยู่ขอบวงอ่ะ
สองตัวน่าเป็ด ตัวนั้น
พี่บอยให้กาวเห็นซ้ายผมได้
ได้พี่เนี่ยเดี๋ยวผมฉีกขวายิงมันพี่กิน
แป๊บนึงนะดูให้
เห็นซ้ายผมบ้างปะซ้ายบนหัวผมอ่ะ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่รอแป๊บ
ดูถึงไหนแล้วบอกนะพี่ผมจะได้เดินเข้าไปใกล้กว่านี้ไปเช็คตำแหน่งต่อ
มุมมันเห็นยาก ต้นไม้บังบี
User joined your channel.
โอเคโอเคโอเคงั้นผม
ต้องเล่นคนเดียว เล่นเอง
เฝ้าเลย
ผมเล่นได้แค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะต้นไม้มันบังกู
ครับพี่
เข้าใจพี่
มันยิงน็อกกันเองนะ
พรุ่งนี้มีซ้อมรอบบ่ายนะครับ
ไปได้ซ้ำ
อ๋อครับพี่
บ่าย 2
สรุปผมไม่ต้องไปดูให้น้องใช่ไหม
น้องบอกไม่อยากได้มึงอ่ะ
ผมก็ว่างั้นแหละบอกโอ้กระจอกที่ผายมาสอนกู
สองชิบหาย
วงกู
User left your channel.
พี่ไปรวมบีเลยนะเป็ด
ครับ
ลงนะกูลงกันนะบี โอ้แต่กูจะเล่นตรงนี้นะเดินข้างหน้านี่
หลุมมิดมีหลุมมิดมีตัวหนึ่ง
แต่ว่ามีคนนอนอาจจะมีคนนอนอยู่ซ้ายมือกูตัว
เจอแล้วหลุมเจอแล้วใช่
ไม่ได้ว่ะผมว่าไปเล่นข้างหลังดีกว่าเพราะว่าพี่กิน
หลุมมิดเจ็บมากหลุมมิดเจ็บมาก
เชื่อผมไม่ชัวร์ว่ะเฮียอยากขึ้นนะอยากขึ้นไปตรงนี้เลย
ไม่บีไม่ต้องขึ้นนอนปิดไว้ถ้ามันยิงกูก่อนมึงดูกูอยู่สูง
แค่เราวงว่ะบีพี่ว่า
ถ้าผมนอนอยู่นี่แหละเนาะ
จริงๆมึงเล่นเก่าให้มึงเห็นมันก่อนได้เลยนะเว้ยไม่งั้นมันจะเดินไป option หนึ่งเลยบีเข้าใจปะ
พี่บอยเห็นดิถ้ามันจะทำอะไรผมอะ
ไม่กูคืออย่างงี้มันต้องยิงกูก่อนเว้ยไอบี
คือผมนอนเก็บตำแหน่งไม่ได้เลยไง
หลุมมิดหลุมมิด
ขับขึ้นมาตัวเดียว
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายบีไปทาง mark 3
ก็แปะเลยหน้ามึงอะบี แค่มาแปะ
ต้องปล่อยวะต้องเอาชัวร์พี่
เป็ดถ้ามันขึ้นตรงนี้พี่ลำบากนะ mark 3
ใช่เหรอ
เนี่ย
ได้
ดูจอพี่ดิ
อันนี้ถ้าผมอยู่จุดเดิมมาเห็นอยู่ เดี๋ยวเล่นให้ก็ได้
มัน smoke กันแปลว่าหลุมสองตีเป็ด
ฝั่งกูจะเงือกหัวไปยิงมึงนะกูไม่เห็นมันนะเพราะกูอยู่ต่ำมาก
เดี๋ยวกูทำตัวเต็มติ่มไว้
smoke ปิดตัวเองละมันน็อกกันเป็ด
โอเค
ตีกันเป็ด
น็อกสองแล้ว
น่าไปเหมือนกันนะ
กูจะตบกูจะโฟกัส mark สองให้
มึงรอมันยิงพวกกูแล้วมึงค่อยวิ่งก็ได้นะไอ้ซ้ายอ่ะเดี๋ยวพวกกูเล่นห้าวๆให้
ไป smoke เป็ด smoke ขวาสองตัวเป็ด
เรื่อง
ซ้ายยิงมาตัวหนึ่ง
ขวาน็อกขวาน็อก
ซ้ายหมดซ้ายเคลียร์
อ๋อถ้าไอตัวที่เหลือที่น็อกอยู่ผมว่าน็อกอยู่ในเนี่ย
เป็ดเอาได้มันน็อกมันเหลืออย่างละหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเป็ด
ซ้ายบีเคลียร์แล้ว
เนี่ยครับ
เดี๋ยวให้ซ้ายอ่ะ
อยู่รางหน้าพี่
อ่า
ปาเน็ตไปเป็ดเอ้ย
หน้ากู
เท่าไหร่อ่ะคิว
ผม10
โอ้ยกันเลย โอ้ยข้างแล้วกูอ่ะ0 คิวไอ้สัสไอ้โต20 กว่าคิวเลยนะโหเกมเนี้ย ไอ้เหี้ยห่าวจริงๆเถอะ
ไอเฮียไอชา
เฮียปืนขอยิงไม่ได้เลยว่ะเป็นพ้องวันนี้พี่
เดี๋ยวพี่ผมก็ยิงไม่โดดเหมือนกัน